ก็เหมือนที่ผมเรียนนะฮะรถใหม่ราคา 4 ล้านกว่าบาทนะครับ ประมาณ4ล้าน9แสนบาทนะครับ4ล้าน9แสนบาท และคันนี้ให้อุปกรณ์ของแต่งนะฮะกันชนหน้ากันชนหลังวินไฟฟ้าช่วงล่าง ข้างบนด้วย rack คาสปอตไลท์ทุกอย่างนะครับ แต่งไม่ครบเลยนะครับ เต็มประสิทธิภาพของแต่งหลายแสนบาท ให้ผมคร่าวๆนะเท่าที่ประเมินราคาอยู่ประมาณ 500,000 บาท นะครับของแต่งประมาณ 500,000 บาท นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับบอกกันว่าราคาพิเศษมากๆ ความร้อนทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ราคาเหลืออยู่ประมาณ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีวันรัฐธรรมนูญ วันที่ 10 ธันวาคม 2566 นะครับ วันนี้มากับรถ สายลุยนะครับ สายออฟโรดนะครับ แฟนพันธุ์แท้อเมริกันพันธุ์แกร่ง บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่ หลายท่านอยากมีอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับ รถใหม่รุ่นนี้นะครับ ราคาไม่ใช่เบานะฮะเกือบ 5 ล้านบาทนะครับ 4 ล้านกว่าบาทสำหรับรถ HUMMER H-3 เครื่องยนต์ 3,700 ซีซี 5 สูบ 20 วาล์วนะครับ
Okay.
คันนี้นอกจากจะเป็นอเมริกันพันธุ์แกร่ง รถสำหรับสายลุยสายออฟโรดเลยนะครับ ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งของตกแต่งอย่างมากมายนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ประหยัดของตกแต่งไปเยอะเลยนะครับเพราะคันนี้แต่งไปหลายแสนบาท นับตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ
Wow.
ที่ท่านเห็นนะครับคือกันชนหน้า นะครับกันชนหน้าตัวนี้ถือว่าชั้นนำเลย จากออสเตรเลียนะฮะกันชนหน้า ARB นะครับแข็งแรงนะฮะมั่นคงปลอดภัยแน่นอน ต่อมาเรื่องของวินช์ไฟฟ้านะครับวินช์ไฟฟ้าก็เป็นอุปกรณ์ตัวช่วยที่สำคัญนะฮะเวลาเราออกทริปออกเดินทาง เวลาติดลมนะครับ เวลา ต้องช่วยเหลือ เพื่อนร่วมทริปเพื่อนร่วมทาง ดึงลากจูงขึ้นมาจากอุปสรรคปัญหานะครับ แล้วก็ที่เราเห็นด้านหน้าอีกนะครับนอกจาก กันชนหน้าและวินด้วยเรามีไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟนี้บอกว่าของดีของแพงนะครับสปอตไลท์เพิ่มนะครับเพิ่มแสงสว่างในตามกลางคืนนะครับทรงเหลี่ยมนะครับทรงนี้บอกกันเลยว่าถูกอกถูกใจสำหรับแฟนพันธุ์แท้ สายลุยอย่างแน่นอน เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องยนต์
Okay.
3,700 ซีซีรุ่นนี้นะครับ มีดียังไงนะครับ ห้องเครื่องสวยไหมห้องเครื่องเป็นอย่างไรนะฮะคันนี้จะมา พาท่านผู้ชมได้ดูนะฮะห้องเครื่องนะฮะสวยงามมากนะครับ HUMMER H-3 เครื่องยนต์ Vortec นะครับ 20 วาล์วเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สนะฮะเบรก ABS ถุงลมนิรภัยพวกนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะฮะนี่คือห้องเครื่อง ฝากระโปรงด้านหน้าสีเดิม รถไม่เคยทำสีนะครับสำหรับ HUMMER H-3 คันนี้นะครับหม้อน้ำเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับสามารถถอดล้างด้วยเชื่อมรอยมาอย่างดีเลยนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าเมื่อสักครู่นี่ส่องมาฝากระโปรงหน้าน็อตไม่เคยขยับนะครับเพราะนั่นเองบอกว่าสี ห้องเครื่องห้องฝากระโปรงหรือคานหน้านี้ไม่เคยมีการชนไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอนครับ โอเค ติด ทีนี้ต่อมามาดูในเรื่องของด้านข้างด้านข้างสีเห็นเลยว่าเรามียาง BF Goodrich นะครับ ยางก็ถือว่า KO2 นะครับดอกยังเต็มอยู่เลยนะครับ285 65 ขอบ 18 นะครับเป็นแม็กขอบ 18 นะครับ ล้อของ American Racing นะครับล้อก็ถือว่าเป็นล้อ ดำด้านสวยงามลงตัวนะครับนอกจากยาง กับแม็กที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นก็คือโช้คอัพครับช่วงล่างนะฮะใช้ของ ARB Oman Emu กระบอกสีเหลืองนอกเหนือจากเราจะใส่ล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ล้อแม็กที่ใหญ่ช่วงล่างโช้คอัพก็ต้องแข็งขึ้นด้วยเพราะเรามีทั้ง ล้อใหญ่ขึ้นรวมถึงกันชนและฟินไฟฟ้าด้วยนะฮะบันไดข้างเป็นบันไดข้างจากโรงงานนะฮะเพิ่มเติมก่อนจะเปิดดูภายในผมจะพาดูข้างบนก่อนนะฮะนอกจากช่วงล่างยกขึ้นมา2นิ้วแล้วนะฮะด้านบนเองเราก็มี rack หลังคาครับอันนี้เป็นของ ARB เช่นกันนะฮะบรรทุกของเวลาเราเดินทางนะครับเวลาเราเดินทางเวลาเราใส่บรรทุกของข้างหลังใส่ไม่หมดใส่ข้างบนมานะครับแล้วก็สามารถใส่ได้รวมไปถึงสปอตไลท์ด้านหลังนะครับเวลาส่องสว่างด้านหลังเวลาช่วยเหลือคนอื่นและเวลา เป็นรถ service เวลาให้แสงสว่างก็มีสปอตไลท์ด้านหลังให้นะครับแสงสว่างไฟกระพริบด้านหลังก็เช่นกันนะครับมีด้านประตูมีด้านล่างด้วยนะครับไอเนี้ยนะฮะ เวเลนนะฮะของไฟกระพริบไฟแสงสว่างไฟฉุกเฉินนะเนี่ยของอเมริการาคาแพงเช่นกันนอกจากกันชนหน้าที่เป็น ARB แล้วกันชนหลังก็ ARB เช่นกันนะครับเพราะในคันนี้บอกเลยให้มาครบนะครับให้มาครบสำหรับ กันชนรอบคัน นะครับ ข้างบนเองสปอตไลท์ด้านข้างก็มีอีกเช่นกันนะครับ มีสปอตไลท์ด้านข้างซ้าย3โคมเวลาส่องแสงสว่างเพราะฉะนั้นรถคันนี้นะครับให้ของแต่งจัดเต็มจัดครบนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้าน ห้องโดยสารดีกว่าห้องโดยสารเป็นยังไงนะครับ
Okay.
ซึ่งห้องโดยสารคันนี้ก็ต้องบอกว่า รถคันนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังแท้นะครับ สีเบจนะครับ เบาะหนังแท้สีเบจ มีตะเข็บสีดำนะครับเพิ่มความ สวยงามนะครับเพิ่มความโดดเด่นนะครับ นอกจากนี้แล้วฮะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับร้อนนะครับปรับร้อนปรับ ร้อนมากร้อนน้อยได้เพราะรถส่วนใหญ่นะฮะ รถที่เนี่ยใช้ที่อเมริกาเมื่ออเมริกาก็มีหิมะมีอะไรก็เป็นเบาะอุ่นเบาะร้อนนะครับ เลขไมล์นะครับท่านผู้ชมครับที่ 120,708 กิโลเมตรนะครับสวิตช์ไฟต่างๆมิเตอร์ต่างๆนะครับมีมาให้ นะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับปรับอุณหภูมิปรับ วัดรอบต่างๆนะครับ ของแต่งขึ้นมาที่ใส่ขึ้นมาให้นะครับ นอกจากด้านหน้าแล้วฮะไมล์120,000แล้วนะครับ จอกล้องถอยทุกอย่างนี่ถือว่าให้มาครบอยู่แล้วนะครับ นอกจากจอด้านหน้าแล้วเรายังมีจอด้านหลังนะครับสำหรับอุปกรณ์ความบันเทิงสำหรับรถครอบครัวเวลาเดินทางไปท่องเที่ยว ตัวนี้เป็นจอจากไพโอเนียนะครับ ด้านหลังอีก 2 จอเพราะคันนี้มีจอให้ทั้งหมด 3 จอเลยทีเดียวนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับ Hummer เองส่วนใหญ่นะแผ่นตัวนี้นะครับ มันจะชอบยืด คันนี้แต่ของใช้น้อยนะครับใช้ แค่แสนกว่ากิโลนะฮะแผ่นหลังเบาะนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานที่เก็บของใส่ขวดนมขวดน้ำปกติรุ่นนี้จะหลุดหายไปแล้ว แต่คันนี้ยังอยู่ครบนะครับนอกเหนือจาก จอแล้วนะครับ ที่วางแก้วนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งนะฮะที่สำหรับ เวลาเดินทางก็ที่วางแก้วใส่ขวดอะไรได้เบาะด้านหลังนี่สวยมากนะครับ ไม่มีตำหนิใดเลยนะฮะเนี่ยสิ่งที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะฮะตัวนี้ส่วนใหญ่เองมันจะหลุดหายแล้ว นะครับ แต่คันนี้ยังมีครบเลย เพราะว่าพูดง่ายๆว่าเจ้าของใช้น้อยก็ไม่ได้ ใส่ของอะไรมากมาย ตอนนี้ก็ยังอยู่ครบ นะฮะ จอ HDMI นะครับหลังคาซันรูฟเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน สังเกตคันนี้ว่าผ้าหลังคานี้ใหม่มาก นะครับเบาะภายในเนี่ยแถว 2 นี้นะถือว่าสวยมากนะครับเพราะรถใช้น้อยจริงๆนะครับโอเครถคันนี้มีความคุ้มค่าอย่างไรนะครับ ก็เหมือนที่ผมเรียนนะฮะรถใหม่ราคา 4 ล้านกว่าบาทนะครับ ประมาณ4ล้าน9แสนบาทนะครับ4ล้าน9แสนบาท และคันนี้ให้อุปกรณ์ของแต่งนะฮะกันชนหน้ากันชนหลังวินไฟฟ้าช่วงล่าง ข้างบนด้วยแหละคาสปอตไลท์ทุกอย่างนะครับ แต่งไม่ครบเลยนะครับ เต็มประสิทธิภาพของแต่งหลายแสนบาท ให้ผมคร่าวๆนะเท่าที่ประเมินราคาอยู่ประมาณ 500,000 บาท นะครับ ของแต่งประมาณ 500,000 บาท นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับบอกเลยว่าราคาพิเศษมากๆ ความร้อนทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ราคาเหลืออยู่ประมาณ1 ใน 3 รถใหม่อยู่ประมาณ5ล้าน คันนี้นะครับปกติขายอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับขายพร้อมของแต่งนี้นะครับรถพิเศษนะครับ เหลืออยู่แค่ 1,699,000 บาท 1,699,000ครับ ได้ของแต่งอุปกรณ์ออปชั่นจัดเต็มกว่า 500,000 บาทนะครับ คันนี้นะฮะเดินทางในทุกที่ทั่วไทย เหมาะสำหรับเทศกาลท่องเที่ยวปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ พาลูกหลานพา ไปออกทริปนะครับ พาไปเดินทางไกลเนี่ยมั่นใจอย่างแน่นอนนะครับ 1,699,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจโทรหาผมได้นะครับ 084-777-6699 นะครับ หรืออยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะครับ สามารถ ส่งรถให้ท่านดูที่บ้าน ให้ช่างให้ศูนย์ตรวจดูก่อนว่าสภาพดีเหมือนที่ผมพูดไหม ถ้าดีก็ค่อยซื้อขายกันนะครับคันนี้ข้อดีได้ของแต่งนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เวลามีรถเข้ามาใหม่ เราก็จะส่งให้ท่านดูนะครับ ในแต่ละ ในแต่ละวันนะครับท่านเห็นรถอัปเดตในทุกๆวันนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้หน้าหนาวก่อนจะเข้าปีใหม่นะฮะดูแลสุขภาพเหมือนอย่างผมวันนี้ก็เสียงเริ่มไม่มีละแต่ก็อยากจะรีวิวรถที่รู้สึกว่าเราชอบนะครับเป็นรถที่เป็นเอกลักษณ์ที่หลายๆท่านนะอาจจะชอบอาจจะอยากจะเห็นอยากจะดูนะครับ Hummer หรือว่ารถ สไตล์ออฟโรดที่เรามีอยู่มีคันไหนบ้างนะครับขอบคุณที่ติดตามที่รับชมนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ